ล่าสุดอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร ตัวเลขโสรสสารตะเริ่มหมุนจับคู่กันแล้ว สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป รบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ หนูจะนำเรื่องราวของอาศรมฤาษีเณรธาตุพระพุทธคุณมาฝากพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ทุกท่านกันต่อเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะ เดี๋ยวเรามาท่องคำสักการะนะฮะ เจนคำสักการะเจ้าสัวเฮงรับทรัพย์นะฮะ กันก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เราตั้งนะโมสามจบนะฮะ เมื่อตั้งนะโมสามจบจบแล้วนะฮะ ก็ท่องคำว่า เอหิกุมาโร กุมารัง กุมารีนัง อุติอุมิ นะหัง อิติพุทโธ กุมาโร มะ มามะมะ สาธุสาธุ ขอให้มีโชค ขอให้มีลาภ ขอให้มีโชคก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยเถิดสาธุ เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมนะครับ อ่างน้ำมนต์นะครับ ในงวดล่าสุดนี้เลยนะฮะ ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพระพุทธรูปนะครับ ตรงข้างหน้าอาศรมฤาษีกันก่อนนะครับ นี่ก็เป็นพระพุทธรูปการประดิษฐานนะฮะ อยู่ตรงหน้าอาศรมกันเลยทีเดียวนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ ก็จะมีพญานาคนะคะ อยู่ตรง จะมีด้านข้าง จะมีอยู่ด้านข้างของอาศรมฤาษีเณรนะครับ ธาตุพระพุทธคุณทั้งสองฝั่งกันเลยนะฮะท่านผู้ชม อันนี้นะครับหนูก็นำเป็นข้างอีกข้างหนึ่งมาฝากทุกท่านนะครับ แต่จะเป็นสีขาวนะฮะ มีทั้งหมดเจ็ดเสียนนะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับ มาดูในส่วนของอ่างน้ำมนต์กันบ้างนะครับ อ่างน้ำมนต์ก็ถือว่านะครับ ทางฤาษีเณรนะครับทำพิธีนะครับจดตัวเลขลงอ่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้โนก็นำมาสรุปนะครับ มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะฮะ สรุปนะครับตอนมองเห็นนะฮะ ก็จะเป็น ศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ เก้าสี่ แล้วก็ เจ็ดสาม นะฮะ แล้วก็ ห้าศูนย์ นะฮะ แล้วก็ สี่เก้า แล้วก็ สามเจ็ด นะฮะ ท่านในมองเห็นเป็นตัวไหนนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เหมือนพี่เหมือนน้องกันเลยนะครับ เหมือนครอบครัวเดียวกันได้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ สุดท้ายนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ ห่างภัยจากการไวรัสระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลยนะครับ มีความสุขในชีวิตนะครับ และมีการงานก้าวหน้านะครับ ไปข้างหน้านะครับ สวัสดีครับ